บริษัท W I P Electric จำกัด ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีประสบการณ์ด้านการผลิตและการออกแบบด้านไฟฟ้า และยังเป็นผู้นำตลาดภายในประเทศ ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของไทย เชี่ยวชาญในหมวดผลิตภัณฑ์ไฟฟ้า ห้า ประเภท ได้แก่ ตัวจับเวลา การวัด รีเลย์ป้องกันเฟส ระบบควบคุม และไฟ แอล อี ดี โดยมีความมุ่งมั่นพัฒนา และบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น และส่งมอบตรงเวลา ตรงตามความต้องการและความคาดหวังของลูกค้า
เราเองเนี่ยเป็น โรงงานที่ใช้วิศวกรแล้วก็แรงงานไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเติบโตมาจากการ research แล้วก็ วิจัยพัฒนาในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ในส่วนเจ็ดปีให้หลังเนี่ยเราก็ได้มีการแตกลายในเรื่องของ แอล อี ดี Lighting เราเองพยายามจะ control ในเรื่องของคุณภาพนะครับในเรื่องของการ warranty ในเรื่องของ safety นะครับให้กับอุปกรณ์เป็นการนำไปสู่เป็นผู้นำของตลาดภายในประเทศ บริษัทเองเนี่ยได้มุ่งมั่นเนี่ยพัฒนาแล้วก็วิจัยผลิตภัณฑ์ให้มีประสิทธิภาพเพื่อส่งมอบให้ตรงเวลาตามความต้องการและความคาดหวังของลูกค้า สิ่งหนึ่งที่เราต้องการก็คือการยอมรับที่เป็นหนึ่งในผู้ผลิตสินค้าชั้นนำของประเทศตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดเราเห็นเลยว่า มันเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ตัวนี้เองเนี่ยเราพยายามมองวิกฤตให้เป็นโอกาส เราก็เลยมีความคิดว่าเราจะทำยังไงให้เราใช้แขนกล แทนแรงงานคนได้ซึ่งทีมงานเองนำเสนอทำ simulation ในตัวโปรแกรมออกมาแล้วเห็นผลอย่างชัดเจน
ในเรื่องของ การใช้พนักงานในการผลิต ในสายการผลิตเนี่ยเมื่อเราสั่งผลิตไปเนี่ยมันมี step ที่หนึ่งที่สองที่สาม นะครับ step ที่หนึ่งที่สองเนี่ยที่สามอาจจะ smooth ทีนี้พอ step ที่สี่ปุ๊บเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นคอขวดที่สินค้าไปกองอยู่ ใน step ที่สี่เนี่ยมันผลิตไม่ทันนะครับพอเจอปัญหาอย่างนี้เราก็เพิ่มพนักงานเข้าไปในจุด station ตรงนี้ใน station ที่สี่เนี่ยจำนวนคนที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยในวันถัดไปถ้าเขาหยุดมันก็เจอปัญหาในเรื่องของได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้
หลังจากการที่เข้าไปสำรวจที่โรงงานนะครับ ก็พบปัญหาที่ผู้ประกอบการเนี่ยนำมาบอกก็คือ ตอนนี้ก็มีจำนวนพนักงานที่มาทำงานหรือว่าขาดงานเนี่ย ไม่ได้เป็นประจำสม่ำเสมอ และทำให้ผลผลิตที่ได้เนี่ยครับไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ทางโครงการและทางทีมที่ปรึกษาครับ ก็ได้เข้ามานำโปรแกรมเนี่ยเข้ามาทำการพิจิตหรือว่าการทำนายให้กับทางโรงงานก่อนว่า ถ้าจากเดิมเนี่ยเราทำจากที่เป็นพนักงานเนี่ยจะได้ยอดเท่านี้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแขนกลจำนวน หนึ่ง แขน สอง แขน สาม แขน ที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีการเพิ่มประสิทธิภาพเท่าไหร่ครับ
Productivity นะครับที่เราทำนายนะครับทั้งก่อนและหลังจากการที่เราใช้แรงงานคนและเปลี่ยนมาเป็นตัวแขนกล เราพบว่าประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงขึ้นมากนะครับจากเดิมประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ตัว สามารถอัพขึ้นไปได้ถึงประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ตัว
ผลที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่น่าพอใจนะครับ เบื้องต้นก็ถือว่าเราเองเนี่ยในส่วนของ productivity เนี่ยจำนวนงานปริมาณชิ้นงานต่อวันได้เยอะขึ้น ถือว่าตอบโจทย์ เพราะว่าเราใช้คนแค่หนึ่งคนนะครับในการควบคุมระบบ automation แทนบุคคล สาม คนได้นะครับ ส่วนในส่วนของพนักงานเองนะครับ จากเดิมเนี่ยสามคนนะครับ เหลือแค่คนเดียวในการ operate ในส่วนตรงนี้ เราก็จะนำบุคลากรส่วนนี้ไปทำใน process ของกระบวนการอื่น
พอใจแล้วก็ happy กับโครงการดีๆ ผมต้องขอขอบคุณจริงๆ แล้วก็ทีมงานที่ปรึกษาของอาจารย์สุขใจพรหมประสานสุข มหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับ ที่ได้ให้คำปรึกษาแล้วก็มอบแนวทางในการผลิตด้วยโปรแกรมการวิเคราะห์นะครับ เพื่อการตัดสินใจในการวางแผนการผลิตในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของประโยชน์นะครับ ที่เอาแขนกลเข้ามา แก้ไขปัญหาในเรื่องของ pain point เนี่ย เราดูจากรายงานนะในเรื่องของการวิจัยแล้วก็ที่เราได้เก็บข้อมูลในเรื่องก่อนและหลัง โดยการใช้แรงงานคนจำนวนงานที่เข้าสู่ระบบเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีความต่างกันถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
และนี่เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานของ โครงการพลิกธุรกิจ SMEs ไทย สู่การผลิตสมัยใหม่ สี่จุดศูนย์ เขตพื้นที่ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม และกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ ได้วางเป้าหมายไว้เพื่อสนับสนุนให้เกิดการลงทุนเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์